ายดีจ้า ข้อยຊື່นาจัง อายุ 12 ปี ข้อยเรียนชั้น ป.6 จ้า ส้นสูง 144 จ้า มื้อนี้ข้อยสิมาพูดแนะนำโตกันเด้อจ้า ขอบใจเด้อ ข้อยชอบกินไอติม ตำบักหุ่ง และแกงส้ม สบายดีเจ้า ข้อยຊື່มิโกะ ມາຍດີ້ มื้อนี้ข้อยสิมาแนะนำโตให้พวกสูรู้จัก ฮู้จักกัน ชอบกินตำบักหุ่ง ทุกอย่างที่ขวางหน้า ยกเว้นที่ข้อยบ่ค่อยชอบก็คือลาบก้อย มันติดๆ ขัดๆ ข้อยบ่ค่อยชอบ มันก็เลี่ยนๆ ข้อยบ่ค่อยชอบกิน